ราตเตจันตลิกิวิปมาเนมทีเปรตทีจะฆ่ามิตรวันกันเนเกหาวัตุนิเกตนเตมผูมไม่ยันตุเทวานตะลาตลาวิสเมยยคาคันทพนาคาติทันตาสัิกั परावचनां मुबना मे सुनन्तु श्रीमाङ्खल कालो हजम् पठन्ताश्रीमाङ्खल कालो अजान्ता श्रीमाङ्खल कालो पतन्ता thank mm -hmm. you